วันนี้จะพามาทำอะไรครับผม
ครับวันนี้ก็ จะมาตั้งสปริงโช๊คหลังกับโช๊คหน้าครับ
อ๋อ
ซึ่ง สามารถตั้งได้เอง เลยครับมันตั้งง่ายมาก
แล้ว
ใช่
ไม่เคยตั้งเหมือนกันว่ะ
ผมก็เหมือนกันเพิ่งศึกษาจาก YouTube เมื่อคืนฮะ
จัดไป
ซึ่งอุปกรณ์ตามที่เขาให้มาติดรถอะอยู่ใต้เบาะ
ใต้เบาะรถอืม
ใช่ครับ ก็จะที่ต้องใช้ก็จะมี ตัวขันปรับโช๊ค
Okay.
เออ ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรวะ
ใช่ ก็ใช้อันนี้
เออกูก็สงสัยเนี่ยเหมือนกันว่ามันคืออะไร
จับจะได้ง่ายขึ้น <laughs> แล้วก็ ไขควงปากเป็ดนะฮะ
อ๋อ
ใช้3อัน
ใช้สามอันพอ
ใช่ครับ3ชิ้นนี้
Okay.
สามชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ที่เราสงสัยมานานครับสองตัวนี้เอาไว้ทำอะไร
ก่อนอื่นผมจะให้ดูโช๊คเดิมก่อนนะฮะ
อืม
ว่าโช๊คเดิมมันเป็นยังไง
อืม
วางไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งโช๊คเดิมนะฮะ มันก็จะ มีความเด้งนิดนึงเพราะมันยังย้วยเยอะอยู่
อืม
จากที่ผมดูนะ
Okay.
ค่าโช๊คปกติมันอยู่เท่าไหร่วะ
ถ้าโช๊คเดิม ของโรงงานมันให้มาระดับ2
ระดับสองระดับสองนี่คือ
ซึ่งมันมีทั้งหมด5ระดับ
ห้าระดับ
Okay.
1ก็คืออ่อน 2 5ก็คือแข็งสุด
อ๋อ อ๋อห้าแข็งสุด
ใช่
อืม
ซึ่งผมจะปรับไปสัก4แล้วกันครับ
นะจัดไป
โอเคเราเริ่มกันเลย
Okay.
โอเคเอาสแตนกลับเหมือนเดิม เพื่อจะได้ไขง่ายๆ โอเคครับมาดูกันเลยครับ
เนี่ยดูขึ้นง่ายเนาะ
โช๊คหลังครับจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะโช๊คหลัง ซึ่งตอนนี้ของผมอยู่ที่ระดับ2
ไหนวะดูยังไงว่าเป็นระดับสอง
นี่คือระดับ1ฮะช่อง1
อือฮึ
อันนี้ช่องที่2
อืม
ใช่ผมจะหมุนขึ้นให้เป็นระดับ4
ไหนจัดไป
โอเคครับเริ่มกันเลยครับอย่างนี้นี่ก็ จับตรงนี้ก่อนฮะใส่เข้าไปให้มันยาวๆ
อ๋อ อ่าฮะ
ปึ๊บ มันจะมีเกลียวล็อกอยู่ข้างในนะฮะเราก็ไปล็อกข้างในนะฮะ
อืม
มันจะยากนิดนึงนะฮะ โอเคดันกันเลยครับ สังเกตดูครับเกลียวมันจะ มันจะ
อ๋อมันจะมีสลักของมันอยู่
ใช่ โอเคดันเลยครับ
ดันไปทางไหน
ดันไปทาง
ทวนเข็ม
ใช่ครับทวนเข็ม
ไอ้เหี้ย หลุดแล้ว ตอนนี้ระดับไหนน่ะ ตอนนี้2 ครึ่ง
สองครึ่ง
ยังไม่ไป3เลยครับ
อ๋อ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นไงเฮียถ่ายคลิป
ครั้งแรกของกูด้วย
เหรอจัดไป
เนี่ยไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปด้วย
ไม่ไปเลย แน่นชิบหาย
อ่ะไปสี่เลย
โอเคตอนนี้มา3แล้วฮะทีนี้จะไป4ฮะ ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมครับ
จัดไป
โอเคตอนนี้มาระดับ4แล้วฮะ
โอเค
เสร็จเรียบร้อยครับ
ไหนดูความแข็งของโช๊คดิ
ความแข็งของโช๊คนะ เอาลงครับ
ขยันเอาขึ้นเอาลงจริงๆเลย
อ่ะพอแล้ว กดไม่ลงเลยครับ
เออ อืม
มันก็จะแข็งขึ้นนิดนึง แต่ผมจะลองก่อนผมยังไม่อยากปรับขึ้นไปที่ระดับ5 มันจะแข็งเกินไป
อืม แข็งไปทางตรงก็ลำบากนะ
ใช่
เข้าโค้งดีแต่ทางตรงก็ลำบาก
โอเค
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับโช๊คหลัง
ได้ครับ
โช๊คหน้าล่ะเพื่อนทำไง
ต่อมาโช๊คหน้าใช้แค่ ไขควงปากเป็ด
อืม ปรับตรงไหนวะ
มันจะปรับตรงนี้ฮะ2ตรงนี้
ที่หัวข้างบนนะ
ใช่ มันจะเป็นการปรับ สปริงด้านในโช๊ค
อืม
ให้มันสั้นลง
อืม
ระยะหด มันจะแข็งขึ้น
อืม
ทำให้ข้างหน้ามันไม่ยุบลงไปเยอะ
อ๋อ
โอเคอันนี้ผมไปโหลดหน้ามา1นิ้วด้วยฮะมันก็เลยต้อง หน้ามันจะไวขึ้น
อืม
มันจะยวบ
อ๋อเออว่ะ
เวลาเราขี่ไปทางเร็วนะฮะ ทางตรงเร็วๆมันจะยวบ
อ๋อเออใช่ว่ะ
ก็เลยต้องปรับให้มันแข็งขึ้น เพราะว่าเราไปโหลดหน้าลง
อืม
มันไปเปลี่ยนศูนย์รถของมัน
อืมตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่วะ
ตอนนี้
ระดับอ่ะ
มันยังมีขีดนะฮะบอก ผมต้องหมุนให้ตัวเนี้ยมันเข้าไปลึกลง
อ่าโอเคเข้าใจละ
โอเคมันจะ ได้ไปดันสปริงให้มันสั้นลง
อือฮึ อันนี้คือหมุนทวนเหมือนเดิม
อันนี้หมุนขึ้น ทีนี้หมุนตามดีกว่า
หมุนตาม โชคหลังหมุนทวนนะครับโชคหน้าหมุนตามนะ
ใช่ครับ
เริ่มลงมาแล้วครับ ให้มันเหลือกี่ข้อ
ผมจะเอาจนสุดเลยฮะ
ยาวสุดเลยเหรอ
อาจจะเหลือไปสักนิดนึงก็ได้ฮะ <laughs> เหลือไว้ข้อหนึ่งก็ได้ฮะ
โอเคมันน่าจะเหลือแต่แค่นี้แหละ
โอเค ต่อไป
อีกข้างหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งฮะ เราต้องเล็งดีๆนะฮะ โอเคเท่ากันแล้ว
โอเค
เสร็จเรียบร้อยครับ การตั้งโชคหน้าโชคหลัง
เออว่ะแน่นจัด
มันจะแข็งขึ้นกว่าเดิม
ว้าว
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีต้องไปเปลี่ยน น้ำมันข้างในโชคครับ
เปลี่ยนน้ำมันโช๊คนะครับ
เพื่อให้มันมีค่าความหนืดที่เยอะขึ้น
อืม
มันจะหนืดขึ้น แล้วมันก็จะ พอมันหนืด อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมฟังจากเขามาอีกทีหนึ่ง ถ้าอยากให้โชคดีขึ้น ต้องไปเซ็ตน้ำมันใหม่
อืมซื้อน้ำมันใหม่ใส่น้ำมันใหม่ด้วย
แต่เนื่องจากรถมันเพิ่งมาใหม่ ยังไม่อยากไปเปลี่ยนใหม่เท่าไหร่
อืม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็มาตั้งโช๊คกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนแชมป์มากนะครับ
โอเคครับผม
ไว้เจอกันวันหลังนะฮะ สวัสดีครับ